โอ้ย สวัสดีครับ BAN GU ENG ครับ และวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Fall Guys ให้ดูนะครับ เกม Fall Guys เป็นเกมที่มีน้องโตดุกดุยดุกดุยเนี่ยผ่านอุปสรรคต่างๆ ภายในด่าน เจออุปสรรคแค่ในจอเนี่ยมันจะง่ายเกินไป เราจะมีอุปสรรคนอกจอด้วย แบบนี้ พอ พอแค่ยกตัวอย่างก็พอ ก็ต้องมาดูกันว่าผมจะผ่านไปได้หรือเปล่า แต่วันนี้ผมก็ต้องผ่านไปได้แน่นอน เพราะว่าผมได้รับสนับสนุนจาก Intel นะครับ เขาให้แล็ปท็อปมาทั้ง สอง เครื่องเลยนะครับ รับรองว่าดีเทียบเท่า พี ซี แน่นอนนะครับ ให้มาทั้ง Core ไอ เจ็ด และ Core ไอ ห้า เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานหนักๆ หรือว่าเป็นสายตัดต่อ หรือว่าเป็นสายเกมเมอร์ตัวจริงเหมาะสมอย่างยิ่งเลยนะครับ ต้องไปดูกันว่าผมจะผ่านอุปสรรคไปได้หรือเปล่ากับ Intel นะครับ ไปดูกันเลย
เล่นเกมบวกต่อยมวย
เฮ้ยทำไมต้องมาอยู่ตรงที่โดนบังไงวะ ไปเลย เอ้ยโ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 อ้ยเดี๋ยวโอ้ที่โลเลย เอ้ย นี่นี่นี่เอ้ยทำอะไรไม่ได้หรอกครับทำอะไรไม่ได้หรอกครับอ่ะอ่ะอ่ะ มือหลุดมือหลุด นี่ที่โลแบบที่โลจริงจังอ่ะ โอ้ย ไปต่อไปต่อไปต่อเออ มีแรงกว่านี้ปะครับโอ้อ่าเราเล่นเราเล่นอ่าตรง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 เอ้ยมันมันยังมีมันยังมีคนลังท้ายอยู่เอ้ยแซงแซงขึ้นมาสองคนแล้ว มึงส่วนตัวปะเนี่ยส่วนตัวเนี่ยใกล้ถึงไม่ไกลแล้วใกล้ถึงไม่ไกล มือมือ เออ อืมโอ้ยลูกบอลลูกบอล แพ้ ไม่ว่ามึงส่วนตัวหรือเปล่า เล่นเกมบวกคิดเลขเร็ว
จงบอกค่าพายพร้อมเลขทศนิยมให้ได้มากที่สุด
สามสองหนึ่งไปเอ
หนึ่งร้อยสามสิบสี่บวกสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบสี่บวกสิบห้า
สองคูณหนึ่งครับ
สองหนึ่งสอง
หกร้อยหกสิบสามบวกสามสิบสี่เท่ากับเท่าไหร่ครับ
หกร้อยหกสิบสามอะไรนะสิบสามบวกกับสามสิบสี่
สามคูณสี่
ไม่ สามสามคูณสี่สี่สี่แปดสี่สามสิบสองอยู่รอดคูณตลอดเลย
หกคูณเจ็ดครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองสี่สี่สามสี่
ร้อยหกสิบสามบวกสามสิบสี่เป็นเท่าไหร่ครับ
มึงตีมาเลย
แปดร้อยหกสิบสามบวกสามสิบหก
หกคูณเจ็ดครับ
หกเจ็ดสิบสองเอ้ย
สี่คูณเก้าครับ
เก้าสี่สามหกเอ้ยตอบไปแล้ว
เจ็ดร้อยสิบแปดบวกแปดสิบครับ
เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด
เจ็ดคูณแปด
ฮ่าถูกเอ่อแปด
เจ็ดคูณแปด
แปดแปดหกสี่แปดแปดหกสี่
เจ็ดสิบคูณหก
เจ็ดห้าเจ็ดสิบคูณหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสี่เจ็ดสี่เอ้ยไปไอ้เหี้ยอีกคนเดียวอีกคนเดียวอ่ะ กูตอบถูกกูตอบถูก
เล่นเกมบุกกินข้าว
น็อตไปกินข้าวเร็ว
สามสองหนึ่งไปเออขอบคุณครับอืมสบายสบาย อืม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  อืม อืม เอาไว้ก่อนเพื่อคุณทำไม อืม อืม พอแล้วพอแล้ว ไอ้เอ้ยอย่างสองอย่างสองอือ อืม กูหางไก่ร่มเลยกูหางไก่ร่มเลยยังไม่ทันทำเลยกู ยังอีกยังไม่หยุดอีกเหรอ โอ้ย เล่นเกมบวกทาแป้
มันคือแป้ง
งแป้งแป้งคือแป้ง สามสองหนึ่งไป วับวับวับโอ้โหประตูไหนประตูไหนอืม อ่ะโอ๊ะเข้าคอเข้าคอ ไม่ได้ให้ทาคอมันเข้าคอ โอ้โห อ่ะมองมองไม่เห็นมองไม่เห็นเอ้ยโอ้โหดีนะด่านนี้ง่ายหน่อยนี่กูอยู่หลังท้ายนี่หว่า เอ้ยแพ้ ไปเอ้ยต่อเนื่องเดิม อ่ะเอ้าโอ้โอ้ยเข้าตาโอ้ยโอ้ยโอ้โหเออมันรุนแรงไปว่ะเพื่อน มันทรมานเกินว่ะบอกตรงนะกูอยากพอแล้วตอนนี้ ไม่ไม่ไหวกูไม่ไหวละ ยอมแพ้เหอะ ไม่ไหวว่ะ เล่นเกมบวกอาบน้ำ
อาบน้ำกัน อาบน้ำกัน
ไปเอ้ย โอ้โหเย็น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 นี่นี่ไม่มีตกไม่มีตกไม่มีตกครับไม่มีตกครับมีสิทธิ์นะเนี่ยตาเนี่ยมีสิทธิ์สบายอือหืออือหือ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกตกไม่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  ไอ้เหี้ยน้ำอยู่ดีๆตาจะบอด เอ้ยไอ้เหี้ย ไปแล้วไปเฮ้ย เงาเงาโอ้ยไงต่อเฮ้ยเข้าห้องเข้าห้องเฮ้ยยังได้ยังได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้โหมึงมึงไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย ใช้สมาธิอย่างรุนแรงครับ มึงตกตกกันไปบ้างเหอะนะคนอื่นนะน่าระวัง มันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่า Intel เล่นได้ทุกสถานการณ์ไงมันทำให้ผมเนี่ยโหผ่านทุกสถานการณ์ได้ Intel นี่มันดีจริงเลยนะครับเนี่ยแล้วถ้าอยากได้ก็ไปซื้อที่ไหนอย่างนั้นเหรอแอปไว้ Banana IT City และ JIB ยังไงล่ะอ่าแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย ไปเถอะ
บนด่ากันครับ
ขอบคุณมากขอบคุณ